มาใกล้คนบ่เนาะ ชมบรรยากาศ ลำผีหมอครับลำผีหมอ คือ เอามาอยู่ข้างหลังเพิ่นเนาะ เอาอยู่นี่ สวัสดีนะครับเด้อ สวัสดีพี่ไพสีทองสบายดีพี่ไพสีทอง เบิ่งบรรยากาศเด้อ เป็นงานลำผีหมอ ที่แก้ผม ฮ่าฮ่า สงสัยสงสัย สงสัยอยู่น้องว่า ลำยาวๆไปนะคะคุณแม่คุณยาย สวัสดีคุณเล็กชัยด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ยาวไปยาวไปครับ เป็นงานลำผีหมอครับเป็นงานประเพณีครับ เดี๋ยวผมขอย้ายมุมกล้องอีกเทื่อนึง จังสิได้เห็นเนาะได้เห็นข้างนี้นำ คน สามบ้านสี่บ้านครับมาร่วมอยู่บอนเดียวกันเลย เออ นี่ครับนี่ครับ เลี้ยงผีเหมือนบ้านพี่เลี้ยงไหมเนาะ แม่นครับเลี้ยงผีครับเลี้ยงผี แต่ผมบ่ฮู้ว่าสิคล้ายๆกันบ่อาจสิคล้ายๆกันครับ เพิ่นก็สิลำไปนำครับ สวัสดีคุณพระไทยครับ หมุนบ่ครับหมุนบ่ครับ สวัสดีทุกท่านจ้าจากคุณพระไทยครับ